โอนไปสามแสน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้ามึงรับงานผัวเมียมึง มึงไปแดกกันยังไงกูไม่รู้ มึงคิดค่ารถกูห้าหมื่นคนเยอะเกินสองพันเดี๋ยวแม่งคิดอีกแสนหนึ่ง กูเป็นผู้จัดอ่ะกูก็ต้องยอม วินาทีสุดท้าย
มันอึดอัดที่ผมพูดออกไปทุกคนมันมันกดดันมาที่ผมหมด
อึดอัด
ผมนี่ก็เป็นแฟนเพลงของอิวด้วยครับ
แล้วกับอิวเนี่ยเคยร่วมงานกันไหม
หกครั้งครับ
ครั้งนี้ครั้งที่หก
ครับผม
เวลาติดต่องานคุณติดต่อผ่านใคร
ผ่านพี่ลี่ครับ
และก็ไม่เคยมีปัญหาหรือไง
ที่ผ่านมาก็มีปัญหาอย่างนี้มาตลอดครับผมก็อยากจัดให้อิวต่อให้มันเจอปัญหาอะไรผมก็ยอมทุกอย่างเลยครับ
ตกลงณวันนี้สถานภาพของลิลลี่กับอิวเนี่ยเป็นยังไง
ก็ไม่ได้เป็นแฟนกันค่ะ
เป็นผู้จัดการส่วนตัวเขาอยู่ไหม
ได้ แต่ว่าไม่ได้เป็นผู้จัดการส่วนตัวด้วยค่ะ ถ้าอย่างมีคนมาถามผ่านลี่ลี่ก็ส่งต่อให้
ยี่สิบเก้าเนี่ยงานอิวขึ้นละ
พี่ลี่พิมพ์หาผมยี่สิบแปดตอนดึกแล้ววันนี้ sound check หกโมงทีเนี้ยพี่ลิลลี่โทรมาก่อนว่าทะเลาะกับพี่อิวนะพอถึงเวลา sound check ใช่ไหมครับพี่ลี่ยังไม่มานะแปดโมงแล้วเดี๋ยวมาเก้าโมงพี่ลี่เก้าโมงยังไม่มานะครับเดี๋ยวมาสิบเอ็ดโมงแล้วสุดท้ายพี่ลี่บอกจะมาบ่ายสองมาถึงบ่ายสองทีม sound เขามาหมดผ่านไปยี่สิบนาทีมีการด่ากันและมีการด่ากับทีมเขาผมไม่ไหวแล้วผมไม่ทำแล้วผมจะกลับบ้านตังไม่เอาผมก็เอาอิวก็ด่าคำหยาบไปอีกเรื่องแล้วผมโทรหาพี่ลี่เลยเขาเลาะกันกลับอีกแล้วอะไรเงี้ยสักพักพี่ลี่ก็พิมพ์มาบาสช่วย standby ไว้หนึ่งคนได้ไหม
อืม
ผมก็ตอบกลับทีไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวห้าโมงจะมา sound check ใหม่พอห้าโมงปุ๊บไม่มาโทรหาพี่ลี่ก็เลยนี่เอาไงว่าคนมาแล้วเนี่ย
เออ
จะยกเลิกหรือจะเล่นผมจะได้วางแผนถูก
พี่ลี่ตอบว่า
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนรอก่อนเดี๋ยวพี่
<laughs> ขอหาวิธี
ทุ่มหนึ่งการ์ดของเขาที่จ้างสองคนมาพี่จีฟอสโทรหาการ์ดเขาให้กลับไม่ซาวแล้ว <laughs> แล้วข้างหน้าเนี่ยเป็นพันแล้วตอนนี้คนมันด่าเยอะแล้วครับมีสายปริศนาโทรมาเขาจะมาเล่นเลยนะเขาไม่เอาเงินนะ
ฮะ
มาเล่นให้ฟรีเพราะว่ามีคนที่มาดูจากชลบุรีเนี่ยไปเจอพี่อิวเนี่ยที่เซเว่น
ฮะ อืม
เลยขอถ่ายรูปเฮ้ยมึงเป็นแฟนเพลงกูเหรอ
เออ
มึงรีบไปเลยนะกูจะไปเล่นตอนนี้เลย สองทุ่มนิดๆอิวขึ้นมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขาพูดมา พูดมาผมก็ด่าผมด่าผู้จัด
มาเก็บของแล้วลงไปซะ เพราะว่าอิวอ่ะไม่ได้เงินนะครับ อิวคืนเงินเข้าไปหมดแล้ว แต่รู้อะไรอีกว่า อิวจะเล่นให้ทุกคนดูฟรีครับห้าแสนห้าหมื่นบาท อะไรเนี่ย เอาไปมันไม่ได้มีค่ากับผม
พอจากพี่อิวพูดเสร็จเนี่ยแล้วภายในเล่นสิบเอ็ดเพลงเนี่ยผมอยู่ไม่ได้เลยหูผมดับหมดแล้วผมแบบกูต้องขึ้นเวทีต่อมึงให้ได้กูต้องขึ้นเวทีต่อมึงให้ได้เงี้ย
พี่เปิดสลิปหน่อยผมโอนให้แม่งแปดแสนกว่าแม่งบอกโอนโอนห้าแสนห้าโอนไปสามแสน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าแล้วพี่เปิดสลิปวันที่มัดจำมันไปหน่อยดิพี่มึงรับงานผัวเมียมึง มึงไปแดกกันยังไงกูไม่รู้ มึงคิดค่ารถกูห้าหมื่นคนเยอะเกินสองพันเดี๋ยวแม่งคิดอีกแสนหนึ่ง กูเป็นผู้จัดอ่ะกูก็ต้องยอม วินาทีสุดท้าย นี่ก่อนวันเนี้ยไอคนที่มันด่าผมว่าว่าเข้างานไม่ได้ถูกไหม ก็แม่งไม่ให้เข้าแม่งจะเรียกผมอีกแสนอีกห้าหมื่นอีกสามหมื่น ผมไม่ยอมมัน เพราะว่าผมอะจัดกับมันมาห้ารอบ ตอนเนี้ยผมหมดความอดทนแล้วครับ
มันอึดอัดที่ผมพูดออกไป
อึดอัด มันอึดอัดที่พูดออกไปนี่อึดอัดใช่ไหม
มันกดดันครับทั้ง <laughs> ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเวทีทั้งทุกคนมันมันกดดันมาที่ผมหมด
แต่ว่าเมื่อกี้เนี้ยมันมีอันนึงก็คือเอ่อ ห้าแสนห้าแต่บนเวทีคุณบอกแปดแสนนะ
คืออิวเขาบอกว่าคืนเงินผู้จัดไปหมดแล้ว
คือห้าแสนห้า
ใช่ครับ
อ่าแล้วคุณบอกคุณแปดแสนนะเมื่อกี้คุณเวทีคุณบอก
ผมโอนไปแปดแสนกว่า
คุณโอนไปทำไมแปดแสนกว่า
ก็มีจ่ายทั้งงานหน้าด้วยแต่จริงๆตอนนั้นอะ ขาดสติครับแต่จริงๆโอนไปล้านกว่าเพิ่งเพิ่งมามาดู
ไม่ได้แปดแสน
เขาหมายถึงรวมสองของโคของโคราชด้วยไงครับ
ใช่
คุณไปโรงพักใช่ไหม
ไปครับ
แล้วมันก็ไม่จบใช่ไหม
ไม่จบครับคือตอนนี้คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วกูไม่เอาแล้วอยาก
แล้วคุณเดินไปหาเขาทำไม
ก็อยากซัดหน้าแม่งเลยแบบนี้คือตอนนั้นผมปี๊ดแตกมากเลย
จริงๆมันก็มีหลายส่วนที่มัน ผิดเพี้ยนและบิดเบือนไปเยอะมันมีผลกระทบ ต่อชื่อเสียงของลี่ของตัวพี่เขาขึ้นมาด้วยคำว่าผัวเมียนี่ลี่โดนก่อนเลยคนแรก
อืม
เพราะว่าคนจับตาความสัมพันธ์อยู่แล้วว่ามันค่อนข้างที่จะมีเรื่องมีราวมาก่อนพอพูดแบบนั้นปุ๊บคนเข้าใจลี่ผิดละเสร็จหลังจากนั้นเป็นเรื่องของสลิปเรื่องค่าตัวแปดแสน
อืม ไม่ใช่แปดแสนถูกไหม
ไม่ใช่ค่ะ
จริงๆมันคือมันคืออะไรจำนวน
ยังไงก็คือห้าแสนห้าหมื่นสองงาน
แต่พอไปพูดแบบนั้นมันกลายเป็นว่าเราหักหัวคิว
ใช่กลายเป็นลี่
ถูกไหม
ครับ
ยักยอกละ
รวมแล้วได้รับเงินไปฝั่งอิวได้เท่าไหร่เท่าไหร่ฮะ
สองงานเป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
หนึ่งล้านหนึ่งแสน นี่คือรับจริงๆ
ใช่ค่ะยอดแปดแสนไม่มันไม่มียอดนั้น
ครับ
คือที่พี่อิวขึ้นไปพูดว่ากูคืนเงินผู้จัดหมดแล้วแต่จริงๆอ่ะจริงๆเงินมันโอนไปล้านกว่าแต่ว่าผมอ่ะอยากได้เงินคืนในตรงที่แปดแสนกว่าคืน
อืม
คือพี่อิวเขามาพูดว่าคืนผมครบหมดแล้วอะไรเงี้ยจริงๆคืนไม่ครบ
อ่าแต่คือไอ้คืนครบหมดแล้วของอิวเนี่ยเขาหมายถึงงานนั้น
ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเขาหมายถึงงานนั้นก็คืองานนครปฐมที่มีปัญหา
ใช่ใช่ครับ ใช่
ใช่
ส่วนอีกเงินก้อนหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้คืนเพราะ
ใช่
เป็นเพราะว่า
เขาคิดว่าต้องไปเล่น
ใช่เขาคิดว่า
เขาเขาไม่ได้คิดจะยกเลิก
ใช่เขาบอกเขาไม่ได้ผิดสัญญาผมเขาจะคืนผม
อ่า
เขาอยากจะไปเล่นที่โคราชเหมือนเดิม
เรื่องอะไร ผมบอกพี่ใครจะไปเล่นกับพี่เวทีก็ไม่มีแล้วอะไรก็ไม่มีแล้วไม่มีใครทำงานด้วยแล้วถ้าพี่อยากไปเล่นพี่หา stage หาคนทำงานไปเล่นเองเลย
แต่จริงๆวันนั้นที่โอนคืนลี่เป็นคนส่งให้เขา เพราะลี่รู้สึกว่าถ้าเราจะยกเลิกเราต้องคืนเงินนะแล้วก็
เขาบอกว่าก็คืนเงินผมมาแล้ว ไองานนครปฐมห้าแสนห้าก็เอาไปใช้จ่ายดิแต่ผมบอกเฮ้ยพี่ลืมไปเปล่านั่นมันเงินกูเงินผม
ใช่ ตรงคำว่าเงินผมอะค่ะมันเป็นคำที่ มันเข้าใจยากนิดนึงเพราะว่าในในความในความเข้าใจของศิลปินก็เข้าใจว่าวันนั้นอะเราเล่นให้
เล่นให้ฟรี
เต็มเต็มเต็ม
อืม
แต่เขาเล่นเพื่อใครอ่ะพี่ลี่
เวลา ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตค่ะ
อืม
ก็คือเต็มเวลาแล้วเงินที่ได้มาถือว่าเป็นเงินค่าจ้างแต่คืนให้เพื่อชดใช้
อืม
คือทางศิลปินเข้าใจว่าก็เหมือนเรารับจ้างมาแล้วเงินนั้นเป็นของเราแล้ว เราก็เอาเงินนั้นของเราเนี่ย ชดใช้ แต่ว่าทางผู้จัดก็จะรู้สึกว่าอันนั้นคือเงินของผม ก็จะไม่นับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเนี่ยในการชดเชย
กรณีเนี้ยไอ้ห้าแสนห้าเดี๋ยวผมจบเนี่ยผมโอนให้เลยผมไม่เอาเพราะผมผิดสัญญาผมไม่เป็นไร
ถ้าคุณผิดสัญญาคุณต้องโอนคืนเขา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
โอเคครับ
ไม่ใช่ห้าแสนห้า
ครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวก็ถ้าจะเอาไปจ่ายตรงไหนก็ค่อยโอนกันไป
แต่
ส่วนในมุมของคุณเองเนี่ยถ้าคุณต้องการที่ ถ้าคุณต้องการที่คุณจะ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 ชำระเขา
อืม
ในส่วน
ว่าเขาในส่วนค่าเสียหายของงานนครปฐมเนี่ยก็ไปคุยกัน
นครปฐมนะ
ค่าเสียหายประมาณเท่าไหร่
ที่คุยกับพี่อิวเมื่อวานก็คือจบที่สองล้านครับ
โดยเบื้องต้นอะที่พี่อิวสรุปมาก็คือสามารถที่จะรับผิดชอบทั้งหมดได้ขอแค่มันมีเอกสารที่ตรวจสอบได้แล้วเดี๋ยวพี่อิวก็จะเอาเอกสารพวกนี้ไปปรึกษาหรือ
ครับ
รวบรวมดูว่าอันไหนถูกต้องไม่ถูกต้องยังไงอย่างนั้นมากกว่าอย่างที่พี่อิวบอกว่าถ้ากลัวว่ามันจะไม่แฟร์ก็ เป็นการฟ้องโดยที่พี่อิวไม่ได้จะไปสู้หรือจะไปอ่ะคืออันนี้คือหนูพูดตามที่พี่เขาฝากเฉยๆอะค่ะ
อุ้ย อย่าไปถึงขนาดนั้นเลยครับ